สวัสดีครับ อาจารย์จิ๊บนะครับ วันนี้อยู่กับ Dhatarattha Performance DEB ตัวนี้จะเป็นสี่สายนะครับ เป็น four string นะครับ ความรู้สึกแรกนะสำหรับเบสตัวนี้นะครับ ก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นเบส vintage style นะครับ เป็น character อีกแบบที่ผมไม่ค่อยเคยเจอในเบสยี่ห้ออื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักดีแล้วก็balance ของมันก็ค่อนข้างดีครับเวลาเล่นแล้วจับคอรู้สึกว่าแน่นเล่นได้flow ดีครับ ส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นแจ๊สเบสที่มีมาตรฐานของมันนะราคาไม่แรงนัก แล้วก็เป็นเบสเริ่มต้นกลางๆ ที่จะใช้เริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียว body ให้เป็น mahogany แล้วก็ให้เป็น Nitro Finish นะครับ เฉพาะเบสที่ high-end จะใช้วิธีการแบบ finish แบบนี้ครับ แบบ nitro นะครับ ส่วน neck เนี่ยก็คือจะเป็น Roasted Hard Maple นะครับ Fretboard จะเป็น Indian Rosewood ขนาด สามร้อยห้าสิบ mmR ครับ fret ให้เป็น Slate เป็น Jumbo Fret เลย แล้วก็ Premium fret edge treatment ด้วย Shell Square Inlay นะครับ ก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ Nut ก็เป็น bone นะครับก็คือกระดูกนั่นเองครับ ส่วน Scale Length ก็คือ แปดร้อยหกสิบสี่ มิลนะครับ สามสิบสี่ นิ้วนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ side dot นะคือตัวด้านบนจะเป็นแบบเรืองแสงนะครับ tuner ก็เป็นของ Dhatarattha เองเลยครับ แล้วก็ตัวปิกอัพเช่นกันนะครับ control ก็จะให้มาเป็นหนึ่ง volume แล้วก็สองโทนนะครับ ให้ bridge มาเป็น Dhatarattha Fixed Bridge ส่วนฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะฟังเสียงในแต่ละ part ของการปรับของมันเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวนี้ก็โทนเสียงจะออกแบบสไตล์กว้างๆนะครับ feeling ของตัวนี้จะให้ความแฟลตมากกว่าไอตัวนี้จะค่อนข้างเสียงแบบนวลๆไปเรื่อยๆครับ อย่างหนึ่งที่ผมชอบสำหรับตัวนี้คือสไตล์มันเขาเรียกว่า unique นะครับ ก็ไม่วินเทจซะทีเดียวจะแบบ relic ก็ไม่ relic ครับแต่ว่ามีความสวยในแบบฉบับของมันนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ลองไปดูได้ที่ Music Plant นะครับทุกสาขานะครับมีเบสหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อนะครับของ Music Plant นะครับให้ไปลองได้ที่ร้านนะครับเพราะสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณจะชอบมันหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับพบกันครับ